อันยอง เอ้ย วันนี้ผม กินเยอะมาก มันจะมีร้านชายสี่ตรง <coughs> ในซอยผมอะ ชายสี่เออ อืมบะหมี่อร่อยมาก อยากให้ทุกคนลองไปกินนะฮะ ทำไมอยู่ๆบ้านผมฝนตกวะ บ้านคนอื่นฝนตกเหมือนกันไหมฮะ หรือมีแต่บ้านผมวะ อันนี้ผมไปซ้อมวงมา ซ้อมวงเออซ้อมวงใช่ ตกหนักมาก ของผมปลอยๆอ่ะ อืม ตกแรงดังพายุ โชว์แผลที่คอไม่แกะ มันดีขึ้นแล้วนะ ต้องขอบคุณ สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการไหนวะ ไอ้กล่องอันนี้มันนี่ เอ้า เฮ้ย ยาทาไปไหนวะ อยู่นี่ อันนี้นะฮะ ฮี <laughs> กูจะลากเสียงยาวทำไม ไฮรัสกาหรือฮิรัสกาเฮรัสกาไฮอะไรล่ะตี เอาฮีเหรอ ฮิรุสฮิรุสกา แหมกูลากเสียงซะยาวใช่ ยาหายไปกี่หลอด ยังไม่มีหายฮะ ผมทาตลอด อืม มันหายไม่ได้นะผมผมไม่มีทานะ ฮิรุสกะใช่ใช่ใช่มันเขียนภาษาไทยแล้วผมเพิ่งอ่าน H I R อืมมันเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษา อืมช่างมันเถอะ ของฝรั่งเศส ตอนนี้บะหมี่ยังเต็มท้องอยู่เลย อืม อย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง อย่าขังฉันไว้คนเดียว ปล่อยให้ฉันต้องทุกข์ทนจมอยู่กับตัวเอง ฉันก็มีน้ำตา อ่อนแอไม่แพ้กว่าใคร เฮ้ยพี่แม็กมาดูได้ไงไหนบอกเล่นเกม เธอยังรู้สึก จากครั้งแรกที่เจอกัน ช่วยจับมือฉัน และกอดให้ฉันได้ โอบกอดให้เหมือนวันวาน สวัสดีบีทาเก้นแล้วก็มารี แล้วก็พี่ขวัญสวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีธัญญาด้วยฮะ <laughs> น้องธัญญา เอ่อใคร ใครปิงผมมาวะ ขอ Oasis I don't don't look back in anger วะ คนละ Oasis แน่เลย Oasis ของ Patrick ใช่ไหม ต่อให้วันที่ฟ้าไม่เป็นใจ ต่อให้วันที่ลม หนาวเท่าไร ต่อให้เธอต้อง เจอเรื่องร้ายๆ โอเค ต่อให้วันที่ฟ้าไม่เป็นใจ ต่อให้วันที่ลมหนาวเท่าไร ต่อให้วันที่เจอเรื่องร้ายๆสักแค่ไหนขอแค่เธอหันมา ไม่ว่า นานเท่าไรและไม่ว่าจะไม่มีใคร ฉันที่คอยดูแลมันดี ใจ ร้องเพลงใหม่คุณอิมเนี่ยเอ่อคุณอิงได้ยัง แต่นี่ใส่มาไม่ได้เลยครับ <laughs> อะไรของมึงเนี่ย เพลงใหม่คุณอิงผมยังร้องไม่ได้เลยอะ อย่านะ เก่งเลยเก่งอืมอืม เหลือเกิน เหลือเกินกันคนอื่นเก่งเหลือเกินแต่นี่จากไหน โอเคเก่งเหลือเกินแต่นี่คนอื่นเก่งเหลือเกินแต่นี่จากไหนเก่งเหลือเกิน ที่ไปสอนความรักให้ใครแต่เรื่องตัวไม่รอดสักทีเก่งเหลือเกินเธอ เธอ เธอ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  เธอเธอเธอ ยังฟังไม่เต็มเพลงเลยผมฟังในไอ้ teaser อะ นิสัยไปจากคนไม่ได้มึงมาเจอกูที่ ร้านส้มตำอยู่นี้เลยมา โอ้ เออ ไฟ อืม อ่า เฮ้ยฝนเริ่มหยุดตกแล้ว ถึงเวลาของพวกเราแล้วสินะพี่แม็ก ขอเพลงลูกทุ่งสักหนึ่ง ยังอยู่ไหมฮะ ผมร้องให้ได้นะ เพลงลูกทุ่งเหรอ เพลงลูกทุ่งต้องเพลงอะไรวะ อืม เพลงลูกทุ่ง อืม เพลงลูกทุ่ง <laughs> ชิบหายละ นี่ได้ไหม เอาละกู โอเค ช้ามันลูกทุ่งค่ะข้ามันลูกทุ่งค่ะ คนบ้านเฮา คน บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีพอให้กันเสมอแต่คนบ้านเฮา โอ้ย no no คนบ้านเฮา ให้ลูกให้มังให้มั่งให้มี อะไรคุณ ให้ เอ่อ อะไรบูแดงบีดีอะไรวะเนี่ย โอเคแค่นี้แล้วกันนะมันจะเละไปมากกว่านี้ สวัสดีเจม เมื่อกี้เจมเรียกชวนเล่นอะไรนะอโลกา อะไรวะ อุ้ย กราบสวัสดีนมัสการเออสวัสดีอาจารย์ฮะผมเพิ่งส่งงานไปเมื่อกี้ฮะ <laughs> ผมมาส่งงานแล้วผมก็มาไลฟ์นะฮะอาจารย์ ขอให้อาจารย์ เอ่อ อารมณ์ดีนะฮะในการตรวจงานน้องๆเออลูกศิษย์ทุกคน บุญกุศลที่ข้าทำใน อาทิตย์นี้ พัง <laughs> อาจารย์ใจเย็น อโลฮาอ๋อโอเคโอเคผิดไปนิดนึง สวัสดีพี่ถุงแป้ง เฮ้ย ฝนจะหยุดตกแล้วทุกคนเราใกล้เวลาละ หนึ่งเก้า ยี่สิบห้า ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ยประวินพันธ์ศรียังอยู่เนี่ย พึ่งบุญกุศลหนึ่งแล้ว มันต้องพึ่งครับ มันไม่พึ่งเราอยู่ไม่ได้ฮะ เออเจ็บคออันนี้ก็ร้องเยอะเหมือนกัน ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่ที่ไหน ที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เราแสงงดงามแบบนี้ ฟ้าสีครามอย่างนี้ ตกเกลื่อนตอนกลางวันพอตกเย็นนั้นก็มาเต้นรำ Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน เพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดเหยียบพื้นทราย Oh oh I love you so Oh มานั่งชิล เบียร์ที่ริมหาด ทำไมชีวิตเป็นดีอย่างนี้หรือเพราะมีเธอข้างกัน หน้าเริ่มแดงหรือเพราะเราโดนแดดแรงแต่เราไม่แค่ไม่สนเพราะเรานั้นมีความสุขมากโล In the morning ไม่ต้องรีบนอน เดินไปด้วยกันก่อนรีบร้อนยังไง เดินที่ เลยเหยียบพื้นทราย Oh I love you so เดี๋ยวก่อนฉันว่าอย่าเพิ่งไปเธอเดี๋ยวก่อนมีเขาต้องแปดเบอร์เดี๋ยวก่อนตอนนี้เดินรอบเกาะช่วยพยุงเธอหยุดเธอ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 หยุดมันหยุดจ้ออ่ะฮะอ่ะอ่ะลืมละ มันบกพร่องแล้วเธอก็หันมาถามกดเซนสิบหกแต่ว่าฉันก็ไม่ได้จ้องบ้าฟิกเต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 อะไรวะกู แต่แต่แต่ นอนในทราย โอ้ยพี่วันดีสวัสดีครับ When you with me มันช่างพอดี When you with me oh I love When you with me มันช่างพอดี When you with me ก็ ตำลงทะเลไปเลย ดำลงทะเลอ๋อดำน้ำลงทะเลนี่เอง ดีเมเม่ เมเม่ตื่นแล้วเหรอ ฮะ อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ ติดตรงโควิด ไปไหนไม่ได้เลย คิดแล้วเศร้าใจ สุดท้ายกินข้าวไข่เจียว เอ้ย ไฟประวินยังอยู่ไหมฮะ ผมอยากกินส้มตำอ่ะ มึงอยู่ด้วยเว้ย มึงไม่ทำงานที่สนามบินเหรอเพื่อนฮะมึงมานั่งดูไลฟ์กูเนี่ยฮะ เอ่อ เพลงของเอสเอสไหนฮะ เอสหยังเหรอ แอคหลักแอคหลักล่ม สวัสดีคุณ อะไรวะ Spanish Aholic เหรอ ปกติเล่นคลาสสิกไหม คลาสสิกเหรอฮะ ผมไม่น่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่น่าได้เล่นนะมั้งฮะเพลงของเอ็ดเหรอ อืม ขอเวลานึก โอเค She played a fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Yeah. อะไรวะ It's a dance. I made a wrong Grafton Street, rouse off the bar. She had a cigarette, maybe worried about it, playing the guitar. She asked, what does it mean? The guy king you wrong. Say it's one of my friend's songs you want to drink on to. Jamie's a Jason, Jack for the fun. She got on the table with Johnny White, a shotgun. She's some more, mama, drink at the bar and prevented the jukebox, got up to dance. She played rich band, but she fell in love with an Englishman. Baby, I just wanna dance. I made a great girl. You're my pretty little Galway girl. Galway girl. Club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. ขอเพลงพี่นนท์หนึ่งท่อน อืม แต่ใจฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ เธอไม่รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อย หากว่าเธอรักใครสักคนจะฝืนใจได้หรือเปล่า ไม่ได้อยากจะ อยากถามเธอสักคำหน่อยได้ไหม เวลาเธอรักใครเธอห้ามใจได้ไหม เธอ <laughs> โอ้ เฮ้ยฝนหยุดตกแล้ว ถึงเวลาแล้วครับทุกคน ที่เราต้องแยกย้าย โอ้ แผลตอรี่เป็นไงบ้างนี่ฮะ อยู่ดีมีสุข โอเคทุกคนผมได้เวลาละ ถึงเวลาของ เกมเมอร์ ผมน่าติดกิฟให้มาก ผมจะว่ายาวจนถึงคาง ยาวไปปะ ยาวไปใช่ไหม ผมจะยืดถึงคางดีปะนี่ บายเอ้าทุกคนบาย <laughs> บายครับ เอ่อทีมต้องการตัวใช่ไอ้ยวันดีไอ้เพลงไม่เจอนานเลย ก็เกาเหลาดีนะ <laughs> ไปแล้วฮะ ไว้เจอกันครับทุกคน